เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา แต่คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ครับ
ครับ
ไปไหนครับผม
ไป บ้านปะ
ไปบ้านป้าเดี๋ยวให้
บู
ป้าบัวเดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งก็ได้
ไปส่งเลยเหรอ
ครับครับ
อุ้ยใจดีจัง
ให้พี่เขาไปส่งก็ได้
นั่งนี่เลยนะ
ทางนี้เลยทางนี้เลย
โอ้ยแฉะใช่พี่
ผมมาจาก
ไปทำอะไรมานี่
อำนำพอดีเลยครับผม
โอ้เหรอแล้วพี่ไม่ไปด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ให้พี่ก็กลับมารับก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหใจดีพี่ใจดีขอบคุณครับพี่
ก็ยัง ครับครับ
ขอบคุณพี่ แหมพี่รู้จักจริงนะ
จ้าจ้า
ป้าบูดังไหม
ดังแล้วก็ดังเล่มข้ามดังทั่วประเทศโอ้ป้าบัว
ดังทั่วประเทศเลยเหรอรู้จักแน่ๆนะอย่าพาไปผิดนะ
รู้จ้า จัดเจน
พี่ขี่ได้ไหมเนี่ย ขี่แข็งไหมเนี่ย จอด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 กัน บ้านนี้เหรอ แน่ใจหรือ
แน่แล้วบ้านป้าบูหลังนี้แหละโดป้าบูอยู่เนี่ยโด
คนไหนเนี่ยคนไหน
คนนู้น
คนนี้แล้วเฮ้ย
เออ เออร้อย
ร้อย ร้อยผ่านสุดยอดสุดยอดขอบใจขอบคุณครับ
จัดเจน
เอาแล้วทำไมอยู่ที่นี่ล่ะทำไมพี่อยู่ที่นี่ล่ะ
ยากับ
อ๋อเป็นญาติกัน สวัสดีครับป้าบู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สลามโมเลกุมครับ
อัส
ยังไงครับผม
สลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม
สลามโมเลกุมอะไรนะแล้วผมตอบว่าไง
อะลัยกุมุสสลาม
แล้วก็มุสลาม คนนี้ครับป้าบูที่ผมพูดถึงจะเรียกผู้เฒ่าไม่ดีเนาะเรียกคุณลุงก็พอเนาะ
ครับ
คุณลุงวัย 74 ปีนะครับผู้ต่อสู้มาทั้งชีวิต ที่บอกว่ายาเสพติดเรื่องเล็กถ้าเจอลุงป้าบูนี่กระจัดกระจายหายหมดเลยนะครับลุงป้าบูครับอยู่ที่นี่ครับจังหวัดตรังอำเภอสิเกาเดินทางมาต้องนานกว่าจะมาถึงนะครับในที่สุดก็เจอลุงป้าบูแต่งตัวหล่อมากเลยอดีตโต๊ะอิหม่ามนะครับแต่หน้าตาเหมือนพระเอกหนัง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องราวของป้าบูกันข้างในนู้นครับ <laughs> ป้าบูไม่ได้พูดเลยอึดอัดใช่ไหม
ครับครับครับ ไม่พูดอึดอัด
โอ้อึดอัดเหรอต้องพูดใช่ไหม
ต้องพูด
ไปพูดข้างในดีกว่าป้าบูครับ
ครับครับ ไม่ได้
เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้
กระตาย จบกัน
เขามองดูช่างธรรมดา
แล้วทำไมป้าถึงเลิกเป็นพวกนี้ครับ
และคำบางคำที่เอ่ยออกมา
ป้าช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหมู่บ้านเนี้ยตอนที่ป้าเข้ามาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ไหม
ปัญหาใหญ่ๆในปัญหาในเรื่อง เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
นะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม นะ ทีนี้ก็ปัญหา ก็ ปานกลางนั้นก็ไม่ถึงว่า คนนั้นมันขาดวิชาความรู้จะไปส่งลูกไปเรียนนั้นไม่มีทาง เรียนไม่ได้
ครับ
นะ ไม่มีช่องทางจะไปเพราะตรงนี้นะมันเป็นเทกันดาร นะการคมนาคมมันไม่สะดวก ส่วนหนึ่ง
ตอนนั้นทะเลที่นี่เขาบอกว่า ตอนนั้นมันยังไงมันหาสัตว์น้ำไม่ได้เลยเหรอครับ
อาชีพของชาวบ้านนั้นไอ้เครื่องมือที่เขาทันสมัยขึ้นมานั้น เขาก็มาบุกรุกเขาก็มาจับโดยไม่แลหน้าแลตาของชาวบ้าน นะเป็นอวนรุน
อ๋อ อวนลากอวนลุน
อวนรุ่นอวนหลาก
เป็นคนที่อื่นป่ะที่เข้ามาทำอวนลากอวนลุนคนหมู่บ้านอื่น
คนที่อื่น ที่คนในนี้ก็ทำเหมือนกัน
ก็ทำเหมือนกันมันไม่ผิดกฎหมายอ่ะป้าที่คนที่เข้ามาทำอวนลากอวนลุน
ไอ้นี่มันผิด
ผิดไหมครับ ทำไมเราไม่จับให้หมดเลยอ่ะ
ไม่เราไม่จับตรงนั้นเราถือว่าถ้าเราจับ เอาเผือนไปใส่ร่างเอาเผือนไปติดคุกใช่ไหมเราถือว่าตรงนี้ไม่ใช่แก้ปัญหา เราไม่เอาวิธีการนั้นเราเอาวิธีการ มาหนัง ทุ่มวัวและการหนังคุยหนังปรึกษาห้าทางออก นะ เราห้าทางออกกันว่าเราปัญหานี้เราห้าทางออกกันไป ด้วยแต่ว่าพวกเรานั้นก็เราต้องลงไป ปราม นะเราไม่ได้ลงไปปราบ นะเราลงไปปรามแล้วก็พวกเราป้องกัน เราเอาช่องอย่าง นะ ป้องกันและก็ปราม
แล้วมีคนที่เขาแบบไม่ยอมหยุดไหมเขามันมาหาเรื่องมีสู้กันเงี้ยมีไหมครับ
ก็มันมี
มีเหรอ
ขั้นแรกมี แบ่งเขตกัน
อ๋อแบ่งเขต
แบ่งเขตกันว่า ถ้าคลองปานั้นต้นยาข้าวไว้นะ ถ้าคลองปานี้ต้นยามานะอะไรแบบนี้
แล้วตอนนี้พอเขาเลิกกันไปเนี่ย สัตว์น้ำก็มีสมบูรณ์แล้วตอนนี้
ครับครับครับ
ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
นั่นนะคือชาวบ้านก็นั่นก็มันไม่เดือดร้อนเท่าที่ควรเลยนะ
ครับ ครับ
คือเขาก็ เลี้ยงครอบครัวอยู่ได้แล้วก็ส่งลูกไปเรียนข้างนอกได้ นะเราถือว่าตรงนี้นั้น
อ๋อ ครับ
อาชีพของเรานั้น น่าจะ มั่นคงอยู่
อันนี้ที่พี่ป้าเล่ามาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาพวกเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของคนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้มาถึงอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เพราะมันสืบเนื่องมาจากปัญหาปากท้องหรือเปล่าทำให้คน ออกไปนอกหมู่บ้านกัน ออกไปทำงานออกไปหากินข้างนอกกันแล้วก็กลับเข้ามาพร้อมกับยาเสพติด
ครับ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 
ปัญหายาเสพติดนี่มันเป็นยังไงครับ
คือปัญหายาเสพติด เรานี่ก็ มองภาพออก
ครับ
นะมองภาพออกมันเปลือต่างๆได้ว่าเศรษฐกิจของเรานั้นพออยู่ได้อยู่รอด แต่ว่าถ้าหากว่าลูกหลานของเรา
ครับ
เราไม่เอารู้ไม่เอาใส่ๆมันไปทำงานข้างนอก
ครับ
มันเข้าลบมานำยาเสพติดนำของที่ไม่ดีเข้ามา ทีนี้สร้างให้ครอบครัวเดือดร้อน สร้างให้ครอบครัวนั้นวุ่นวาย
สถานการณ์ใน บ้านแหลมมะขามอีกนิดนึงเรื่องยาเสพติดมันถึงขั้นร้ายแรงมากไหมหรือว่า เป็นปัญหาพื้นฐานไม่น่ากลัว
แค่นี้ไม่เยอะมีว่าประมาณเราสัก
ไม่เยอะ
ไม่ได้ เรา10 ครอบครัว
10 กว่าครัวเรือน
ครับ
ที่ติดชัดๆเห็นชัดๆเลยรู้เลย
นั่นแหละรู้เลยรู้เลยนั้น
แต่ป้าไม่ใช้วิธีกฎหมายเข้ามาเล่นงานใช่ไหมครับ
ครับไอ้ตรงนี้กฎหมายของทางราชการนี่เราไม่ใช่ นะ เราให้เพราะว่าคนต้องใช้กฎหมายนั้นมันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะ ทีนี้เราไม่ถึงว่าเราต้องหาข้อมูลและก็ชี้แนะเบาะแส จนต้องทำแบบนั้นนะ อย่าให้ตัวเราเดือดร้อนนะ
ครับ
นะ เราทำแบบนั้นวิธีการที่นี้เสร็จแล้วก็เรา ก็คุยไปในรูปวิธีการนั้น ในลักษณะที่ว่าเราอยู่กัน
ครับ
นะ เราถือว่าเหมือนกับเรากินข้าวหม้อเดียวกัน นะ
ครับ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วนั้นเขาก็เข้าใจ
สรุปว่าป๊ะเนี่ยแก้ปัญหายาเสพติดโดยวิธีตอนแรกก็คือเข้าไปพูดคุยกับ
ครับครับครับ
ครอบครัวเขาก่อน
นั่นเลยนั่นเลย
ใช่ไหมครับทำความเข้าใจ และวิธีนี้ อย่างเดียวนี่ไม่ได้ผลต้องมีวิธีอื่นเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ป๊าก็เลยเอาเรื่องศาสนาเข้ามาช่วย
นั่นเลยนั่นเลยเอาเรื่องของศาสนาเป็นตัวตั้ง
เลยครับ และยังไงครับเอาเข้ามายังไง
คือเอาเข้ามา ช่วงที่ว่า ป้าเป็นตัวอิหมัม
เป็นโต๊ะอิหม่ามฮะ
เสร็จแล้วพอว่าคนเข้าไปในมัสยิดนะเข้าไปในมัสยิดนี่คนมันไปได้ทุกครัว
ครับ ครับผม
นะทาง158ครอบครัวมันไปได้หมด นะที่ครัวหนึ่งสองคนสามคนมันนี่แสดงว่าเราได้คนมาก
ครับ
พอได้คนมากเราก็แรง แหลงว่าเรื่องยาเสพติดนั้นพันนั้นนะ มันให้โทษพันนั้นนะ มันเป็นบาปพันนั้นนะ นะ มันคำว่าเราที่ให้เป็นของดีนั้น เราเป็นไม่ได้ เราต้องแหลงมา เรายืนแหลงบนหน้าแถวเลยนะเนาะ
ตรงสุเหร่าเลย
นะ
พูดกันตรงนั้นเลย
พูดตรงนั้นในเราเลย
อย่างนี้ก็แสดงว่าคนติดยาในคนที่มาละหมาดบางก็อาจจะมีคนที่เสพยาเข้ามาอยู่ในนั้นด้วย เขาก็ได้ยินทุกวัน
ได้ยิน
แล้วเขาฟังโต๊ะอิหม่ามพูดอย่างนี้แล้วเขาเชื่อเหรอครับ เขาเชื่อไหม
บางส่วนนั้นเชื่อ แต่มันไม่เชื่อมันเปลือ มันต้องเชื่อ เพื่อมันถูกความกดดันของ ตัวอิหมัม
ครับ
ตัวอิหมัมว่าถ้าใคร กินยา ถ้าเป็นตายลงบันเบือเขาจะไม่ไปทำพิธีทางศาสนาให้ ตรงนี้มันถูก
ครับ
ถูกกดดัน เนาะ ทีนี้ก็ มันก็เฉยๆเรื่อยๆ
แล้วเห็นบอกว่ามีวิธีการโดยเอาคน เอาเด็กๆเอาเยาวชนเนี่ยไป เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามา เอาเรื่องปลูกป่าชายเลนเข้ามา อันนั้นยังไงครับเป็นยังไงครับ
คือในสิ่งแวดล้อมของบ้านเรานี่คือ เป็นป่าชุมชน
ครับ
ทีนี้เรารณรงค์ในเรื่องของป่าชุมชน ให้เด็กนั้นรู้คุณค่าในเรื่อง เศรษฐกิจของมันต่อไป นะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าเราขาด ป่าชายเลน ไม้ป่าชายเลนนี่หมด
ครับ
คำพอหมดทีนี้เราเรียกว่าสัตว์ ในเลนะ มันก็หดหายไปด้วย
ครับ อันนี้ป้าให้ยังไงเอา รณรงค์ให้เขามาปลูกกันทุกๆเดือนหรือยังไงครับ
ก็มันเป็นครั้ง
เป็นครั้ง
พอไม้ดีขึ้นมานี่พอป่ามันอยู่รอดแล้วนะเนาะ ก็แสดงว่าเราก็ หยุด ไม่ใช่ว่าหยุดผ่อน เราก็เสริมไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ทำไปเรื่อยๆ
นั่นแหละทำไปเรื่อยๆ
ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือ มีใครบ้างไหมเข้าใจ ที่คำบางคำซึ่งเอ่ยออกไป นั้นแสนจะกิน ใจ
อยากจะเห็นมากเลยอยากจะเห็นบรรยากาศตอนที่ในสุเหร่าอ่ะแล้วก็ มีการพูดเรื่องเนี้ยเรื่องการลดเลิกยาเสพติดเนี่ย
ครับครับ
ผมไปดูได้ป่ะ
ได้
ผมเข้าได้ป่ะ
ได้มันมีหน้าต่างไปท้ายตัวเดียวได้เห็นได้รู้
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้ เจอ
นะมันมีปัญหาอะไรมันมีอะไรตรงนี้มั้ง ขัดข้องมาตรงนั้นก็ต้องคุยกับตรงนั้น ทีนี้ถ้าเราถือว่าตรงนั้นแสดงว่า คนนี้ นี่ถ้าเรา ปัญหาของเราเราแก้ไข พอหาได้มาปัญหาของ ถ้ายาเสพติดนี้ไม่หมดสิ้นไป ในพื้นที่ของพวกเราเราจะต้องสู้ต่อสู้คุมมัดลมหายใจ นะ แล้ว เราถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราและก็เราต้องสู้ สู้อยู่แบบนั้นสู้ไม่หยุด มาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาเขามองเป็นคนนอกเรื่องทีนี้เราต้องการไหมล่ะตรงนั้นเราไม่ต้องการ จริงไหม แล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้เราวางแผนกันมานี่
ป้าครับถามนิดนึงสิครับ ตั้งแต่ป้าทำมาตลอดทั้งหมดเนี่ยแก้ไขปัญหาเฉพาะเรื่องยาเสพติดเนี่ย ตอนนี้ปัญหายาเสพติดของที่เนี่ย ลดลงไปเยอะแค่ไหนตอนนี้เหลืออยู่แค่ไหนครับ
ครับ ทีนี้ถ้าว่าพูดถึงเรื่องยาเสพติดนั้นลด นะ ลดนั่นคิดว่าถือว่าลดมาก
ลดมาก
นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็คงยังเหลืออยู่มั้งนะ
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่นี่เขามีชีวิตความเป็นอยู่ ยังไง ดีขึ้นเยอะไหมเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยครับ
ก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่
ครับ
คนสมัยนี้ดี นะ ดีแต่ว่ามันขาดปัจจัยหนึ่งละว่า ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นมันมาก แต่ว่าวิถีชีวิตการใช้การอยู่การกิน
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ความสุขที่สุดในชีวิตของป้าบูเนี่ยคืออะไรตอนนี้หวังอยากจะเห็นอะไรครับ
ความสุขอยากจะเห็นเนาะ ทีนี้อยากจะเห็นตรงนี้นั่นเราอยากจะเห็นว่าชุมชนของเรา อยากเห็นคนของเรา ให้มันอยู่ ในกระบวนการของ สังคม ไม่รังเกียจ เราอยากเห็นตรงนั้น
ครับ
อะไรก็เราพอใจตรงนั้น เราเคยคุยกับพี่น้องประชาชนเราบอกว่าเราไม่อยากต้องการอะไร เราไม่ได้หวังอะไรเราไม่ได้หวังเบี้ยหวังเงินหวังของแต่ว่านะวิถีชีวิตที่เรามาอยู่บนโลกดุนยานี้
ครับ ครับ
เราทำเพื่อ เราต้องช่วยเหลือ
ครับ
เราต้องดูแลเราต้องปกป้อง
อันนี้ก็เป็นผลงานแล้วก็เป็นวิธีคิดที่น่ายกย่องของป้าบูนวลศรีคนนี้นะครับป้าบูนี่มีความโดดเด่นมากในเรื่องการลดปัญหายาเสพติดนะครับจริงๆปัญหายาเสพติดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยวิธีการรุนแรงไม่การใช้กฎหมายเข้ามาแก้ไขนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสำเร็จใช่ไหมครับแต่ป้าบูเขามีวิธีการของเขานะครับอย่างแรกอย่างเช่นเรื่องปากท้องเมื่อชาวบ้านมีเศรษฐกิจที่ดีมีปากท้องที่ดีนะครับมีเงินเข้ามีรายได้ดีปัญหายาเสพติดก็ลดลงไปในตัวแล้วก็อาศัยความที่เป็นโต๊ะอิหม่ามของป้าบูนะครับก็จะมีคนนับหน้าถือตา ป้าบูก็ใช้หลักศาสนาอิสลามนะครับเข้าสั่งสอนเข้าอบรมคนให้เลิกใช้ยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการเอามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการหลายๆอย่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่เอามาช่วยกันเอามาร่วมกันเพื่อทำให้การลดยาเสพติดนี้ได้ผลด้วยนะครับจริงๆนะครับถ้าขาดคนอย่างป้าบูไปสักคนนะครับบ้านแหลมมะขามก็อาจจะไม่มีความสุขอย่างทุกวันนี้แต่ถ้ามีคนอย่างป้าบูทั่วประเทศนะครับลองคิดดูสิครับว่าทุกชุมชนมีความเข้มแข็งปลอดยาเสพติดประเทศไทยจะมีความสุขขนาดไหนครับและนี่ก็คือปราชญ์เดินดินของเราครับป้าบูนวลศรีแห่งอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ
ปัญหา ในชุมชน เราจะหยุดนิ่งเสียไม่ได้เราต้องต่อสู้ตลอดไปเราสู้คนเดียวไม่ได้เราต้องสู้เป็นสองคนสามคนตลอดหมดทั้งบ้าน เราสู้กันทั้งหมู่บ้าน นะไม่ใช่เราสู้คนเดียว
มากับใครครับ ไอ้นั่นเหรอประจวดนั่นเหรอ
ค่ะ
เซ็ง
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน
เรา
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อน
นะ
ป้าเลี้ยงผมป่ะ
เลี้ยง
ไปกินข้าว เดี๋ยว